ถ้าอวัยวะภายในของเราพูดได้ เขาจะพูดอย่างนี้โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ สมองบอกว่าให้นอนพอนะ ถ้าเรานอนน้อยไป คุณนอนน้อยไป ฉันจะเสื่อมวัย หูบอกว่าไม่ควรได้ยินเสียงอะไรที่มันดังเกินไป เสียงรำคาญนานเกิน 1 ชั่วโมงครึ่ง เพราะมันจะทำให้การรับรู้การได้ยินแย่ลง แล้วคนข้างๆบ่นนะฟังได้เปล่า นั่นน่ะสิ อยู่ในวิจารณญาณของแต่ละบุคคล ปอดบอกว่าเลิกสูบบุหรี่ได้ไหม ปล่อยพื้นที่ข้างในเนี่ยให้ฉันได้ฟอกอากาศบ้างเถอะ กระเพาะบอกว่ากินดึกอีกแล้วนะ ฉันจะย่อยไม่ทันคุณอยู่แล้ว ไตบอกว่ากินแต่โซเดียม ระวังเค็มถูกใจแต่ไตถูกตัด ดวงตาบอกว่าอย่าจ้องหน้าจอนานเกิน 20 นาที ให้เราพักสายตามองไปทางอื่นบ้าง มันจะทำให้เราเองเนี่ยไม่ล้า และสายตาของเราจะได้อยู่กับเรานานขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง ปากบอกว่าหยุดเอาอาหารไขมันเยิ้มๆ น้ำตาลหวานๆ เข้าปากสักที ฉันเอง ร่างกายเอง ส่วนอื่นๆในร่างกายมันจะทำงานไม่ทันอยู่แล้ว หัวใจบอกว่าออกกำลังกายบ่อยๆนะ ฉันชอบ ฉันจะแข็งแรงขึ้น ลำไส้ก็บอกว่ารู้จักโปรไบโอติกไหม มันช่วยบำรุงฉันได้นะ ตับบอกว่าวันนี้ดื่มอีกแล้วนะ ฉันเริ่มไม่ไหวแล้ว งานสังสรรค์ของคุณเข้ามาบ่อยเหลือเกิน ถี่เหลือเกิน ผิวหนังบอกว่า ถ้าอยากจะให้ฉันไม่เหี่ยวไม่ย่น ให้คุณกินผักและผลไม้เยอะๆหน่อย กระดูกบอกว่ากินแคลเซียมแล้วต้องกินวิตามินด้วย ฉันจะได้แข็งแรง หลังบอกว่า เธอเริ่มนั่งทำงานนานเกิน 1 ชั่วโมงแล้วนะ ให้เธอลุกขยับเส้นขยับสายเปลี่ยนอิริยาบถบ้าง ร่างกายทั้งหมดที่เรามีอยู่จะได้แข็งแรง แล้วเนี่ยครับอวัยวะของเราถ้าเกิดเขาพูดได้ เขาอยากจะพูดอย่างเงี้ยเพื่อสื่อสารเราให้เปลี่ยนพฤติกรรมแย่ๆที่เราเคยปฏิบัติอยู่ ลองดูนะครับ เขาช่วยเรา เราช่วยเขา เราจะได้อยู่ด้วยกันไปยาวๆ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ